<coughs> พี เค กับพี่เบบี้ได้ไหมบอกพี่เบบี้ พี เค มาเลย พี เค ไม่ค่อยเป็นเหมือนกันนี่ มาเที่ยวกับแฟนสองคนค่ะ อ่า ราคาเท่าไหร่เหรอคะ แปดร้อยค่ะ ขายไม่แพงนะซื้อมาสองพันกว่า ปลาร้าไม่ได้มานะคะโรงแรมไม่เข้า หน้าผากกว้างมากเลยนะคะ เซฟซี พี่ส้มสวัสดีค่ะ โอเคเดี๋ยวเขาไปเอาไฟมาให้นะคะทุกคนใจเย็นนะคะเพราะว่าเราอยู่โรงแรมใช่ไหมแล้วเราก็ นั่นไม่ได้โอ้ขอบคุณมากเลยนะคะทุกคนมาไปโอ้ โอเคเดี๋ยวเราร้องเพลงให้ฟังนะทุกคน ฟังเพลงอะไรดีวันนี้ขอ อารมณ์ไม่ค่อยนั่นนะคะ มา สีดาไม่ใช่นางเอกเพราะใจอักเสบแต่เรื่องความรักเราใหญ่ต้องมาอกหักแค่เข้ามาพักแล้วก็จากไปไม่เคยสมหวังเลยสักคราวเพื่อรามของเราจะ cover เพลงนี้นะคะทุกคนแต่ ตอนนี้นะคะเราฝึกแรปอยู่นะคะเพราะว่า เราไม่รู้เลยนะคะว่าฉันจะแรปได้ไหมเพราะว่าเราก็เพิ่งฝึกแรปทำไมอ้วนจัง คือดิวเป็นคนที่ ฉีดหน้าไม่ได้นะคะเป็นคนที่ ไม่ไม่มีโอกาส ไม่เคยไม่มีโอกาสได้แบบฉีดโบท็อกกับเพื่อนเขาฉีดหน้าฉีดคางคือไม่มีโอกาสได้ทำอะไรนะคะเพราะว่าดิวเป็นคนที่กินเหล้าบ่อยมาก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 เลยนะคะโอ้ยขอบคุณนัสมีมากเลยนะคะโอ้โหขอบคุณคุณมิวด้วยนะคะ คือดิวเป็นคนที่คือมัน ติดไหมไม่ได้ติดนะแต่ว่าบอกให้พีเคไป พี่เบบี้ไม่ได้เพิ่มเพื่อนค่ะโอเคค่ะ พี่ก็ไม่ได้เพิ่มเพื่อนพี่เบบี้นี่ สีดาไม่ใช่นางเอกเพราะใจอักเสบแต่เรื่องความรักเราใหญ่ต้องมาอกเพลงรีด ดีเอ็มพี่ดิวเป็นคนร้องค่ะร้องแบบ มั่วๆมากๆเลยนะคะ สีดาไม่ใช่นางเอกไม่ใช้ครีมอะไรค่ะใช้ hairpiece นะคะ เออสีดาไม่ใช่ไอดีพี่เบบี้ยังไงพี่ดิวไม่มีไอ ไอตรงไอตีอะไรกับเพื่อน พี่โฟมไม่ไทยไม่ทราบเหมือนกันนะคะไม่ได้คุยนะคะเลยนะคะ ไม่นะคะวันนี้มันวันพักผ่อนนะคะดิวขอมาเที่ยวบ้างนะคิดถึงจังคิดถึงมากๆเลยค่ะ โอเคนะคะ อยู่ค่ะอยู่ โอเคนะคะทุกคนโอ้โหนะคะ หน้าเรานะวันนี้ก็จะดูดีเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าเรานะคะก็ ขอแคปหน่อยโอเคค่ะ ทุกคนแป๊บนึงนะ